เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากที่ Toyota กำลังเปิดตัวซอฟต์แวร์ใหม่ ที่น่าตื่นเต้นในรุ่น RAV4 ยอดขายอันดับหนึ่งของค่ายแต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรพลาด เพราะมันเป็นการเปิดตัวแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ใหม่ที่ชื่อว่า Arene ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตของ Toyota Toyota ได้เปิดตัว RAV4 เจเนอเรชันที่ 6 ที่มีเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้น ก็คือการเปิดตัว Arene ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ Software Defined Vehicle SDV แรกของ Toyota และจะเป็นพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต RAV4 รุ่นปี 2026 จะมาพร้อมกับจอแสดงผลในห้องโดยสารที่เหมือนกับสมาร์ทโฟน และมีความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ Over the Air Updates โดย Arene จะช่วยให้ RAV4 ใหม่ ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง แต่ RAV4 ปี 2026 ยังไม่ใช่รถยนต์ SUV เต็มรูปแบบเพราะส่วนของตัวถัง และระบบการขับเคลื่อน ยังไม่สามารถอัปเกรดได้อย่างเหมือนกับ Tesla Model Y หรือ Lucid Air แต่ Toyota กล่าวว่า นี่เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการพัฒนาซอฟต์แวร์ของรถยนต์ การปรับปรุงซอฟต์แวร์ใหม่ๆ จะนำฟีเจอร์ที่คล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้ามาสู่ RAV4 GR Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ เช่น จะสามารถตั้งค่าขีดจำกัดเปอร์เซ็นต์การชาร์จจากหน้าจอ Infotainment และยังสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมของแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนอกจากนี้ผู้ใช้งานจะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันเหล่านี้ได้จากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน Toyota หน้าจอ Infotainment และแผงหน้าปัดของ RAV4 ปี 2026 จะมี UI ที่คล้ายกับสมาร์ทโฟน และมีคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วผู้ขับขี่จะสามารถปรับแต่งวิดเจ็ตต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถจัดกลุ่มวิดเจ็ตเหล่านี้เป็นชุดๆ ละ 2 หรือ 3 อย่างได้ ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวกสบาย คำสั่งเสียงแบบบทสนทนาที่ใช้ ภาษาที่เป็นธรรมชาติ จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับระบบปรับอากาศ เครื่องเสียงและแม้กระทั่งช่วยคำนวณเลขขั้นพื้นฐานได้ ซึ่งมีประโยชน์มากเมื่อผู้ขับขี่ต้องการคำนวณความเสียหายของเงินในกระเป๋าหลังจากการช้อปปิ้ง ระบบ ADAS ของ RAV4 ยังได้รับการปรับปรุงให้ล้ำหน้ายิ่งขึ้น โดยจะใช้โมเดล AI เพื่อตรวจจับวัตถุโดยรอบและปรับปรุง UI ให้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัยมากขึ้น RAV4 รุ่นปี 2026 จะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ และเราจะได้เห็นว่า Toyota จะพาเราไปสู่อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าที่มีซอฟต์แวร์ที่ล้ำหน้า และสามารถอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องคุณคิดว่า Toyota จะสามารถเป็นนักรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุด ในอนาคตได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นดูสิ